สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอรถยนต์เข้าใหม่นะครับโดยเฉพาะรถ ตัวนี้เลยนะฮะ สองสองฝั่งผมซ้ายขวาเลยนะครับเป็นรถที่ผมมองว่าเป็นรถที่ผมมีความ ชำนาญและก็ใช้รถกลุ่มนี้อยู่เป็นประจำนะครับคือรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอรถยนต์ Hilux Tiger ดี โฟร์ ดี นะครับสองคันเลยนะครับสองคันคันขวามือผมเป็น Tiger Cab โฟร์ Wheel Drive เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์ สอง เค ดี นะครับ Common Rail นะครับ คันซ้ายมือผมเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี นะครับ หนึ่ง เค ดี สามพัน ซีซี Common Rail เช่นกันนะครับต้องขออนุญาตอย่างนี้นะครับต้องขออนุญาตชี้แจงให้ฟังว่านะครับมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็นประเด็นที่ค่อนข้างได้รับความสนใจจากแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับว่ารถที่ผมนำเสนอไปนี้นะครับเป็นรถยนต์ Common Rail หรือเปล่าเป็นรถ ห้า แอล หรือเปล่าหรือว่าเป็นรถห้า Common Rail หรือเปล่านะครับ ขออนุญาตเรียนนี้นะครับว่า คันที่ผมรีวิวคือคันนี้เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะครับแต่ว่าอาจจะสงสัยได้ว่าราคาที่ถูกนะครับราคาที่ถูกเกินตลาดจนเกินไปต้องเรียนอย่างนี้นะครับด้วยผลที่ว่านะครับคันนี้เองนะครับ วันนั้นที่เรารีวิวกันนะครับเป็นรถที่ขายตัดนะครับขายตัดตามสภาพถามว่าต้องทำอะไรบ้างณวันนั้นถ้าท่านผู้ชมนะฮะติดตามนะครับ ทาง YouTube ในที่ผมรีวิวไปนะครับต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะครับที่ทุกท่านนะครับให้ความสนใจนะครับแล้วให้การคอมเมนต์นะครับและให้การไว้วางใจนะครับต้องบอกว่า คลิปนี้ที่ทำนะฮะมีท่านผู้ชมที่ดูถึงแสนสองหมื่นคนนะครับก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะเป็นข้อสงสัยที่ ที่ทุกคนสงสัยแล้วผมไม่ได้มาตอบต้องขออภัยนะครับต้องบอกว่าเวลาผมทำคลิปนะฮะคือรถเข้าใหม่ทุกวันผมก็จะดูคลิปใหม่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้มาตอบแต่ณวันนี้นะครับจะมีคอยมีแอดมินคอยคอยคอยให้ ให้คำตอบทุกท่านนะครับให้ให้หายสงสัยได้นะครับขออนุญาตก่อนวันนั้นเรารีวิวกันคันนี้ต้องบอกว่าวันนั้นที่มานะครับสีไม่ใช่อย่างนี้นะครับ นะครับสีนี่มีรอยนะครับเพราะต้องไปเก็บสีที่สำคัญวันนั้นถ้าเห็นเด่นชัดเจนนะครับกระบะตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับมันบุบเข้านะครับมันบุบตอนนี้ถามว่าทำสีไหมไม่ได้ทำสีนะครับแต่เป็นการข้อดิบเขาเรียกข้อดิบนะครับไม่ต้องทำสีนะยังมีรอยสีแตกอยู่นิดนึงนะครับเพราะตรงนั้นวันนี้ตรงนั้น ตอนนั้นวันนั้นนะฮะ ตัวนี้มันบุบแต่วันนี้แก้ไขมาแล้ว ซุ้มบังโคลนสี่ล้อนะครับทำสีมาแล้วอ่าน้องออยมาด้านหลังอีกนะครับกันชนหลังนะครับกันชนหลังก็ใส่มาต้องบอกว่าสองคันนี้ไม่มีกันชนนะฮะแต่วันนี้กันชนมาครบหมดแล้วไฟท้ายนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะฮะบางคันก็ล้างทำความสะอาดแต่ถ้ามันสภาพมันเก่าเราก็จะเปลี่ยนใหม่ต้องบอกว่าวันนี้รถพร้อมใช้เลยนะครับเห็นไหมกับล้อสี่ล้อครบสวยงามเลยสำหรับวันนี้นะครับถามว่าเพราะเหตุผลเพราะอะไรทำไมถึงได้ไปทำรถตัดอย่างนี้นะครับขออนุญาตเรียนอย่างนี้เลย ต้องต้องขอขอบพระคุณนะครับและขออนุญาตกล่าวกล่าวถึงท่านนะฮะคือท่านร้อยตำรวจเอกสันตินะครับอยู่ที่ อยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับต้องขอบพระคุณท่านนะครับฝาก สละมาสี่กล่องนะฮะหนึ่งลังใหญ่เลยมาให้นะครับที่ไว้วางใจนะครับแล้วก็ได้คุยกันนะครับท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่ น่ารักนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนพวกเรานะครับ วันนั้นนะครับท่านซื้อคันนี้ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทีนี้ท่านก็บอกมงคลพี่ ฝากให้เสนายจัดการให้เลยนะครับจัดการอะไรไม่เรียบร้อยจัดการให้เลยนะครับผมก็บอกท่านว่าคันนี้นะเครื่องยนต์มันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะรถคันนี้ผมเช็คแล้วว่าน้ำมันเครื่องหลายๆอย่างมันรั่วมันซึมอยู่นะครับก็เลยเอาไปเข้า อู่ที่อุบลเซอร์วิสเพื่อให้เขา service ดูปรากฏว่าอู่ก็บอกว่าคันนี้ถ้าให้ดีที่สุดคือต้อง overhaul เครื่อง overhaul เครื่องคือเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวนนะครับเปลี่ยนปลอกสูบนะครับเปลี่ยนชาร์ปอกชาร์ปก้านเปลี่ยนแบริ่งประเก็นชุดใหญ่ทั้งหมดค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับแต่นี้ผมว่าโอเคแหละลูกค้าซื้อไม่ได้ซีเรียสมากขอให้รถมันสมบูรณ์ใช้งานได้สมบูรณ์เลยนะครับ สี่ห้าปีไม่ให้มีปัญหาในสภาพของเครื่องยนต์นะครับผมก็เลยไปให้อุบลเซอร์วิสรื้อออกมาดูปรากฏว่ารื้อออกมาดูแล้วนะครับจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนหมดก็ได้นะฮะเปลี่ยนเฉพาะแหวนนะครับชุดแหวนทั้งหมดชุดประเก็นทั้งหมดชุดท่อยางทั้งหมดเพราะลูกสูบนะครับกับปลอกสูบนะฮะยังอยู่ระยะที่ถือว่ายังใช้งานได้อยู่เขาก็เลย overhaul นะครับไม่เต็มไม่เต็มระบบนะพูดง่ายๆเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนประเก็นชุดชุดใหญ่นะครับทำหมดไปอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับแล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกากบาทเป็นโช้คเป็นบูททุกๆอย่างของเหลวทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะฮะรวมไปถึงเพลาขับที่มันแห้งนะฮะมันก็จะมีอาการออกตัวสั่นหน่อยเลยต้องใช้เวลาค่อนข้างจะเก็บงานพอสมควรต้องบอกว่าถ้าลูกค้าไว้วางใจให้เราทำนะผมบอกว่าผมเองนะครับขับรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อมาค่อนข้างจะเยอะนะครับกว่าจะได้เป็น แชมป์สิบเซียนประจันบานหรือเสื้อตัวนี้ที่ใส่อยู่นะใช้เวลาแข่งขันทั้งหมดเจ็ดปีครับท่านผู้ชมครับไปแข่งอยู่ที่บ่อพลอยไปแข่งอยู่พูดง่ายว่าเก็บสนามห้า ห้าสนามต่อปีนี่เป็นสนามหลักที่ต้องแข่งนะครับเพราะฉะนั้นรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อนี่เราใช้ประจำต้องบอกว่าหลายๆท่านเอง ขับรถใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแต่ไม่เคยเข้าเกียร์ slow เลยแต่ผมบอกว่าเรื่อง four wheel drive นี่ผมบอกว่าผมเองมีค่อนข้างจะมีความรู้และก็มีความชำนาญในการใช้พอสมควรและที่สำคัญคือเสียเงินกับรถมาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองไม่ได้ซ่อมเก่งนะแต่เสียเงินเยอะเพราะได้ก็จะพอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องขับเคลื่อนสี่ล้อพอสมควรต้องบอกว่าหมดหลายล้านแล้วต้องบอกงี้นะครับในเรื่องขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับทีนี้อ่ามาต่อเรื่องรถคันนี้ท่านก็บอกว่าโอเคให้เช็คเลยเครื่องยนต์เลยไม่เรียบร้อยทำให้พี่เลยนะครับ ช่วงล่างนะครับระบบส่งกำลังของเหลวทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยผมก็เลยเปลี่ยนตัวนี้ต้นทุนต้นทุนหมดไปประมาณ สามหมื่น บาทครับท่านผู้ชมครับ สามหมื่น เศษด้วยนะครับผมก็เลยบอกท่านว่าต้นทุนมันตกไปประมาณ สามหมื่น นะจากแสนห้าหมื่นเก้าก็จะเป็นแสนแปดหมื่นเก้าโอเคท่านก็ไม่มีปัญหาก็ไว้วางใจให้เราจัดการให้ นะครับผ่านมาทีนี้มาเห็นคันนี้ครับทีนี้ คันนี้เลย Sport Cruiser สี่ประตู สามพัน Auto Four ผมก็มารีวิวคันนี้ในราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับท่านก็บอกเอ้ยมงคล พี่ขอเปลี่ยนตัวนี้เพิ่มอีก สี่หมื่น ได้ไหมผมไม่เป็นไรถ้าเราชอบออฟโรดสำหรับผมออฟโรดนี่คือเพื่อนคนที่เป็นกลุ่มที่ผมผมรักและผมศรัทธาและเชื่อในกลุ่มคนที่ใช้ออฟโรดเป็นอย่างดีเลยผมว่าไม่เป็นไรพี่เอาคันนี้ก็ได้เพิ่มมา สี่หมื่น ทีนี้ท่านก็บอกผมก็บอกพี่ สี่หมื่น มันมันมันก็ยังต้องเก็บงานอยู่นะนะครับคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนั้นถ้ารีวิวนะถ้าท่านใดเคยดูคันนี้จะรู้ว่าคันนี้มันชนหน้าตรงนี้มานะครับนะครับก็เลยเปลี่ยนไฟคู่หน้าใหม่ตรงนี้ข้อดิบก็ยังมีรอยอยู่นะครับท่านผู้ชมครับยังมีรอยอยู่แต่ต้องบอกว่าช่างเคาะผมนี่ข้อดิบนี่ฝีมือดีมากมองแทบไม่รู้เลยครับนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ครับกันชนหน้านะครับของแท้ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทอันนี้ใส่ของเทียมนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเพราะอยากให้รถออกมาดูออกออกมาดูดีออกมาเรียบร้อยก็เลยเก็บงานเปลี่ยนไฟหน้าคู่หน้านะครับถ้าจำไม่ผิดคู่ หนึ่งพัน ไออันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าจำไม่ผิดกันชนหน้า หนึ่งพันห้าร้อย ไอ้กันชนหน้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย สเตนเลสนะครับชุบนะฮะไม่ใช่ของแท้ถ้าของแท้เกือบ แปดพัน กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสี ผมจำไม่ได้แต่พ่นใหม่ให้ดูดีเรียบร้อยมากขึ้นสีตัวนี้ไม่เก็บนะครับท่านบอกว่าโอ้ยฝากระโปรงมันด้านนิดนึงนะท่านบอกไม่เป็นไรหรอกฝากระโปรงก็ก็ก็ใช้ตัวเดิมก็ได้เพราะรถซื้อไปใช้งานนะครับทีนี้อีกสิ่งที่เปลี่ยนมาคือยางฮะ ยางยางตัวนี้นะเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะยาง Hankook นะครับสามสิบเอ็ดนิ้วนะครับ อ่ายางใหม่เลยนะครับสามสิบเอ็ดคูณ สิบจุดห้า นะครับยางชุดนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับยางตัวนี้หมื่นหมื่นต้นๆนะครับยาง สัปดาห์ที่เท่าไหร่เนี่ยห้าสิบสองปีสิบเก้าเพราะนั้นยางปีที่แล้วนี่เองนี่คือ Hankook Dynaprow นะครับท่านก็พูดง่ายว่าคันนี้ก็ต้องมีค่าค่าทำอีกจาก สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทก็จะมีผมมองว่าน่าจะประมาณสัก สองหมื่น กว่าบาทแล้วก็อีกอันหนึ่งพวงมาลัยนะน้องออยมาดูพวงมาลัยด้วยนะครับ พวงมาลัยก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะพวงมาลัยต้องบอกว่าไทเกอร์รุ่นนี้ถ้าใช้มาเยอะๆแล้วพวงมาลัยมันจะชอบแตกมันจะชอบบวมนะฮะก็เลยเปลี่ยนพวงมาลัยให้ท่านเลยถ้าผมจำไม่ผิดพวงมาลัยน่าอยู่มัน สามพัน กว่าบาทนะนะครับนี่คือรายละเอียดที่ ที่ท่านไว้วางใจให้ผมเช็ครถให้นะครับเพราะฉะนั้นเองค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มเพราะว่ารถตัดเองก็ขายตามสภาพแต่ถ้ามีอะไรให้เราเก็บให้เราเก็บให้และกันชนหลังด้วยนะครับกันชนหลังถ้าจำไม่ผิด หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับก็ใส่ทั้งสองคันนี่คือรายละเอียดทั้งหมดว่ารถทำไมนะครับรถทำไมถึงได้ไปเก็บงานไปได้ทำไงต้นทุนเพิ่มเท่าไหร่ยังไงนะครับโดยเฉพาะคันนี้ขออนุญาตกลับมาที่คันนี้นะครับเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะน่าสนใจผมขอโฟกัสเรื่องรถคันนี้นะครับ เพราะว่าท่านผู้กองสันตินะครับ เปลี่ยนจากคันนี้เป็นคันนั้นนะครับ ผมเอาเล่มทะเบียนมาด้วยนะครับ เบื้องต้นเลยผมจะให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ อ่าคอมอ่าอีกอันนึงนะ แผ่นกันความร้อนนี่ก็ใส่ใหม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นของแท้เลยนะครับ ของเทียมไม่มีขายนะครับ ก็ใส่ตัวนี้ไปนะครับก็ดูเรียบร้อย คันนี้ข้อดีของเขาคือคาน อ่าคานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าเดิมน็อตไม่เคย เอ่อเดี๋ยวนะเอ่อน็อตขยับมา ผมรู้สึกมีรอยมีรอยขันนะครับ แต่ถามว่าแต่ถามว่าคานหน้าเดิมไหมต้องบอกคานหน้านี่เดิมแน่นอน ใต้ฝากระโปรงนี่เดิมแน่นอน คันนี้รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ รถสวยเดิมนะครับ แต่เครื่องโอเวอร์ฮอนมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลย มาดูที่เพจครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับ สอง เค เอ่อ สอง เค ดี เอฟ ที วี สองร้อยไอ้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี นะครับ ตัวนี้ปี August ศูนย์สามนะครับบรรทัดบรรทัดล่างสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเองตัวนี้เป็นตัวต้องบอกว่า ดี โฟร์ ดี ตัวนี้เป็นตัวที่ minor change แล้วนะครับ รุ่นแรก สองพันห้า ออกมาไม่มีฝาครอบเครื่อง นะครับ ปี สองพันหนึ่ง ปีสองพัน ปี สองพันสาม มีฝาครอบเครื่องแล้ว ปี สองพันสี่ ปลายปีก็จะเปลี่ยนเป็น Hilux เอ่อ Hilux Vigo นะครับ ปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม ยังเป็น Tiger อยู่ สองพันสี่ ปลายปีมาเปลี่ยนแล้ว อ่ะ เอาเล่มทะเบียนมาให้ดูเลยนะครับ สามสิบเอ็ดธันวาปี สี่หก นะครับ ปลายปี สองพันสาม นะครับ ปี สองพันสาม อ่า ซื้อมือแรก Toyota Leasing นะครับ อ่า นะฮะ อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ นางสาวสุภัทรานะครับ ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็มาย้ายมาที่อุบลนะครับ อ่า นี่ชื่อลูกค้านะครับ อยู่ที่เดชอุดม ที่ผมบอกว่าเป็นนายตำรวจอยู่ที่เดชอุดมนะครับ แล้วก็โอนมาเป็นนายตำรวจที่อุบลนะครับ นี่คือรายละเอียดของรถคันนี้ ทางเล่มทะเบียนนะครับ เป็นรถซื้อมือสองมาแล้วนะครับ เขาซื้อมือสองมา แล้วเป็นรถเครื่องยนต์ common rail แน่นอน นี่คือสภาพรถรายละเอียดที่อยากจะชี้แจงให้ให้ทุกท่านรับทราบว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ common rail ณ วันนี้นะครับ ปรับแต่งสภาพมาแล้วเครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างสมบูรณ์ของเหลวเปลี่ยนใหม่หมดแล้วณวันนั้นขายตัดตามสภาพ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้นะครับปรับอีก สามหมื่น เป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ชื่อโอเวอร์ฮอนเครื่องแล้วเช็คทุกอย่างมาให้พร้อมใช้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของคันนี้ยังอยู่นะครับ ที่ยังอยู่เพราะว่าลูกค้า ท่านผู้กองสันตินะครับที่เคารพนะครับขออนุญาตนะครับที่เอ่ยชื่อเปลี่ยนจากคันนี้เป็นคันนั้นเพิ่มอีก สี่หมื่น บาท และก็รวมค่าแต่งด้วยนะครับคันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะผมขออนุญาตให้ดูอีกนิดนึงนะครับคันนี้ถ้าจำไม่ผิดณวันนั้นหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำมันได้ซ่อมมามันเคยซ่อมมาติดอีพ็อกซี่มาแต่วันนี้สึกผมสั่งเปลี่ยนใหม่ไปแล้วถูกต้องครับ ติดอีพ็อกซี่ตรงนี้มานะครับณวันนี้ผมสั่งเปลี่ยนหม้อน้ำซึ่งหม้อน้ำเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาจะไม่เหมือนกันเพราะเกียร์ออโต้ต้องมีการระบายความร้อนน้ำมันเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสภาพสองคันต้องบอกว่าห้องเครื่องสวยเดิมทั้งสองคันรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับคันนี้จาก สองแสนสองหมื่นเก้าพัน อาจจะขยับไปประมาณสัก ขยับไปมาสัก สามหมื่น เช่นกันนะครับต้องขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับผมเหมือนที่เรียนไปแล้วนะครับว่าถ้าเป็นรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อเองเราพอจะมีข้อมูลแล้วรู้ราคาอะไหล่ทุกชิ้นว่าเราทำยังไงซ่อมยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับท่านใดสนใจคันนี้ยังอยู่อยู่วันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่าซ่อมบวกไป สามหมื่น มีบิลให้ดูนะครับถ้ายังไงจะส่งบิลให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ add ไลน์ส่วนตัวผมมาหรือโทรบอกให้ก็ได้ส่วนคันนี้มีเจ้าของเลยนะครับแต่ผมเอามาให้ดูเฉยๆว่าเปลี่ยนจากคันนี้มาเป็นคันนี้รถคันนี้ก็ยังอยู่นะครับขอบคุณทุก ความไว้วางใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าสงสัยอะไรนะครับสอบถามผมได้นะตรงไปตรงมาชัดเจนนะครับหลายท่านบอกว่าเราไม่จริงใจผมบอกว่ามีอะไรผมเปิดให้ได้หมดนะครับเหลือแต่จะเปิดราคาทุนให้ดูว่าซื้อกี่บาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงไปตรงมาคุย ขายคุยง่ายๆขายถูกๆนะครับรถทุกคันมายังไงมีตำหนิตรงไหนนะครับเราชี้แจงให้ฟังหมดแล้วสามารถส่งรถให้ท่านถึงบ้าน ถูกใจซื้อไม่ถูกใจไม่เป็นไรครับเพราะฉะนั้นเองถ้าของเราดีเรายินดีที่จะส่งให้ท่านถึงบ้านดูก่อนเอาให้เข้าศูนย์ดูให้ช่างดูว่าโอเคเหมือนที่เราคุยกันไหมตรงไปตรงมาชัดเจนแน่นอนครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์ฝากกดกระดิ่งนะครับกดติดตามด้วยเวลามีรถเข้าใหม่ทุกวันนะครับจะส่งให้ท่านดูถึงที่บ้านทุกวันนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ